กลุ่มที่อบรมเข้มพิเศษนะคะ ซึ่งก็ได้ลงทะเบียนสอบซ่อมไว้ด้วยเผื่อไว้แล้วนะคะ แล้วก็เอ่อ อยากทราบว่าผลอบรมเข้มพิเศษเนี่ยจะออกก่อน การสอบซ่อมไหมนะคะ จะประกาศผลช่วงไหนนะคะ เอ่อด้วยความที่ การกำหนดการต่างๆตรงนี้นะคะ มันค่อนข้างรวนพอสมควรเนาะ ปกติแล้วอบรมเข้มพิเศษเราก็จะประกาศผลก่อน นะคะ ที่จะปิดรับลงทะเบียนสอบซ่อมนะคะ เพื่อให้นักศึกษาเนี่ย เอ่อได้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจว่าจะลงสอบซ่อมหรือเปล่านะคะ แต่ทีนี้เนื่องจาก เวลาต่างๆมันเขย่งกันอยู่นะคะ เอ่อด้วยสถานการณ์ด้วยนะเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือว่า อย่างแรกนะคะ ก็คือเรื่องของการประกาศผลอบรมเข้ม อันเนี้ยนะคะ มันมีกระบวนการกว่านักศึกษาจะส่งกลับมา ส่งไปให้อาจารย์ตรวจ อาจารย์ตรวจเสร็จส่งกลับมา เอ่อเข้าสำนักทะเบียนเพื่อที่จะประมวลผล แล้วก็ค่อยประกาศผลตรงนั้น มันใช้เวลาอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะ ผลน่าจะออกนะคะ อย่างเร็วก็คือประมาณต้นสัปดาห์ต้นๆของพฤษภา นะคะ หรือไม่ก็กลางๆพฤษภานะคะ อันนี้เนี่ยยังไม่สามารถ แจ้งนะคะให้คำตอบที่ชัดเจนได้เนาะ เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความช้าเร็วในการส่งผลคะแนนตรงนี้กันด้วย แล้วก็อบรมเข้มก็กิจกรรมต่างๆค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องให้เวลาแก่อาจารย์ในการตรวจด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงนี้ถ้าจะให้แนะนำนะ ก็คือนักศึกษาลงทะเบียนสอบซ่อมไว้เผื่อไว้อยู่แล้วเนาะ ก็ให้เข้าไปเลือกรูปแบบกิจกรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ว่าจะใช้แบบ เอ่อส่งแบบกระดาษ หรือว่าจะส่ง หรือว่าจะทำกิจกรรมผ่านระบบออนไลน์ ก็คือเข้าไปเลือกเหมือนเพื่อนๆทั่วไป เลือกเหมือนคนที่จะสอบซ่อมทั่วไปเลยนะคะ เสร็จแล้ว นักศึกษาก็ทำ กิจกรรมผ่านช่องทางตรงนี้ไปด้วยนะคะ เอ่อ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะ ถ้าจะให้แนะนำนะคะสำหรับกลุ่มที่ สอบกลุ่มที่อบรมเข้มนะคะ อาจจะเลือกแนวทางของการ เอ่อถ้าสำหรับคนที่ไม่สะดวกนะคะ ที่จะทำ กิจกรรมตั้งแต่ต้นต้นเดือนอะไรเงี้ย คือเผื่อลุ้นว่าอบรมเข้มจะผ่านแล้วเราจะได้ไม่ต้องมาทำกิจกรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้อีกอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าคนที่ ต้องการแบบนั้นนะคะ ก็แนะนำว่า เลือกแบบกระดาษนะคะเพราะแบบกระดาษเนี่ยมันก็คือส่งตอน ยี่สิบ พฤษภาคมเลยนะคะส่งได้เลยตอนนั้นนะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่ได้ซีเรียสว่าให้รู้ผลตรงนี้ก่อนแล้วถึงถ้าไม่ผ่านค่อยไปทำตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะใจทยอยทำไปเลยไปพร้อมๆกันเลยก็ได้นะคะก็คือถ้าเลือกแบบช่องทางแบบ กิจกรรมออนไลน์นะคะก็เข้าไปทำ กิจกรรมในระบบออนไลน์ได้เลยนะคะโดยที่ก็ไม่ต้องรอไม่ต้องรอผลก่อนนะคะเพราะผลเนี่ยมันน่าจะออกประมาณอย่างเร็วสุดเลยก็คือ สัปดาห์แรกหรือไม่ก็กลางๆสัปดาห์กลางๆพฤษภาอย่างเงี้ยนะคะซึ่ง ก็ ถ้ามัวแต่รอผลอยู่นะแล้วถ้าออกมาแล้วมันไม่ผ่านนะเราต้องมาทำซ่อมอย่างเงี้ยเวลาทำกิจกรรมซ่อมตรงเนี้ยเราอาจจะเหลือน้อยลงนะคะถ้ายังไงก็คือ พอเราทำอบรมเข้มตรงนี้เสร็จแล้วเราส่งไปแล้วอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องไม่ต้องรอผลแล้วก็ได้นะคะแล้วไหนๆก็ลงทะเบียนสอบซ่อมไว้อยู่แล้วก็เข้าไปทำกิจกรรมนี้ได้เลยถ้าทำแบบผ่านออนไลน์ก็ทำตามไทม์ไลน์ตามกำหนดที่อาจารย์เขาได้กำหนดไว้ในชุดวิชานั้นๆนะคะ ก็ตรงนี้ก็ถ้าประกาศผลออกมาแล้วว่าไม่ผ่านหรือยังไงสำหรับอบรมเข้มนักศึกษาก็ยังมีคะแนนส่วนของกิจกรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ไป ไปใช้ในการที่จะตัดเกรดนักศึกษาสำหรับการสอบซ่อมได้นะคะ เอ่อแล้วประสบการณ์วิชาชีพนะคะเนื่องจากว่าช่วงที่ปิด โควิด สิบเก้า เนี่ยก็คือเป็นช่วงจริงๆแล้วเป็นช่วงอบรมประสบการณ์วิชาชีพเลยนะคะ ทีนี้จะมีแนวทางยังไงนะคะก็ตรงนี้เนาะ ยังคงมีการอบรมนะคะแต่จะเมื่อไหร่นั้นเนี่ยให้นักศึกษาเนี่ยตรวจสอบ กับ ทางเว็บไซต์ของสำนักวิชาการอีกทีหนึ่งนะคะว่าจะมีประกาศออกมาเมื่อไหร่นะคะก็คงจะรอความชัดเจนของ